สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับช่อง Yongzaa gaming วันนี้คนอยากเขาไม่มานะ เพราะว่าคนอยากนอนแล้ว เราก็จะมาเล่นเหมือนเดิมนะ คือ Line Ranger เหมือนเดิมเลย สองวันที่แล้วใครดูมั่ง เราก็จะไปกันเลยนะ ไป นี่นะเราดูหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วแล้วเราก็จะเข้าไป เราก็จะไปกดตรงที่ ต่อไป แล้วก็ เราจะไม่เอาเพื่อนนะ อันนี้เราใช้เพื่อนไปแล้วหลายคน แต่รอบนี้เราจะไม่ใช้เพื่อน เราจะเริ่มเลย นี่นะ เราก็จะกดมา กดไปเรื่อยๆ ซึ่งว่ามันมีกดนะ เราต้องกดไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่กด ป้อมเรามันจะแพ้ แล้วเราต้องกดเพชรด้วย นะ ได้ เราต้องเอาช้างนะ เพราะมันเป็นตัวเทพ เห็นไหมเนี่ยมันจะ สู้ สู้ป้อมของเรา แล้วเราก็ยิงนะ แล้วก็เราจะเอาตัวเทพมา เอาตัวนี้มาดีกว่า แล้วเราก็เปลี่ยนทีมได้ด้วย เอาตัวนี้มานะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะ เราจะเอาคุกกี้หญิง นะ ตรงนี้ก็จะเป็น เราจะกดอันนี้นะ เป็นช้างน้ำนะ เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่เรากดไปเรื่อยๆ นี่เราก็จะไปป้อมของมันแล้วก็ยิง แล้วก็เราก็เก็บเพชร เราก็เปลี่ยนไปทีม บี ยี่ถึงไหมชนะแล้ว โอเค เราจะเอาแค่นี้ก่อนนะ เราได้ไอเทม อมตะนะทุกคน นี่เราก็กดตกลงนะ ไปเลยนะ เราเอาแค่นี้ก่อนเนาะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ อันนี้ ผู้ติดตามสิบคนแล้วนะ เอาให้ถึงยี่สิบนะ เอาแค่ยี่สิบพอ โอเคนะ บ๊ายบาย